สวัสดีครับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ออกมาตามล่าหาน้ำผึ้งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 มีนา 68 นะครับผม ก็กำลังทำครบนะครับผมวันนี้เจอ นะครับเจอไป ประมาณ 3-4 วันนะครับผมหลังที่ถ่าย ขึ้นไปแล้วมองไม่เห็นนะครับผม ก็นี่ก็จะ เดี๋ยวไปเจอข้างบนเลยครับผมไปถ่าย ดูรัง ดูน้ำอยู่ข้างบนเลยครับเพราะ ถ่ายข้างล่างมองไม่เห็นครับผม มันเป็นเคลียร์คุมบังนะครับผมวันนี้ลมแรงครับผมลมแรงมากเลยครับ ลมแรงน่าจะทั่วถึงครับผม พอดีนี่มันจะเชิงจะอยู่ใต้ๆนะครับบังลมใต้เขานะครับผม ก็สูงพอสมควรนะผมประมาณ10 เมตร ไม่ขาดนะครับผม แต่ดีที่ มันเป็นระยะที่ว่า บังนะครับผมบังลม ก็ใช้ใบไม้นะครับผม ใบไม้ทำครบ นะครับ เพราะว่าลมแรงๆนี่ใช้ใบไม้แล้ว มันจะไม่เป็นฐานนะครับถ้าตกลงมาข้างล่างเนี่ยโอ้โห ไหม้หมดแน่นะครับผม ตอนแรกว่าจะไม่มาเอานะผมเห็นลมแรงก็เลยนึกได้ว่ามันอยู่ บางๆลมเป่า ต้นไม้ไม่โยกนะครับ แต่ก็เป็นจังหวะนะครับผม <laughs> อาจจะโยกได้เหมือนกัน โอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปชมผึ้งนะครับผม โอ้ ขึ้นมาแล้วใหญ่เหมือนกันนะครับผมเมตรกว่าเลยนะครับผม บางกระด้งนะครับผมปักใหญ่นะ เมตรทิพเมตรยี่ได้เลยครับ โอ้ คุมเคลียร์อยู่ครับผม แม่ โอ้เคลียร์หนาจริงๆครับผมก็จะบุกได้ น้ำอุ้มนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปรุ่นน้ำนะครับผม จะสวยงามไหมนะครับแต่ ยานขนาดนี้น่าจะแก่ครับผมอยู่แบบบางๆนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกันที่รังเลยครับ โอเคครับผมหัวน้ำใหญ่อยู่ครับผมน่าจะ สัก3 โลนะครับผม รังใหญ่นะครับผม ถึงรอบ 2นะครับผม รอบ2แล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาตั้งหัวหน้านะครับผมชายจะเอานิดนึงนะครับผม ไปฝากคนเฒ่ากินนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวหา มุมตั้งกล้องแป๊บนะครับผมจะตั้งได้ตรงไหน เดี๋ยวดูกันครับ โอเคตรงนี้ตั้งที่อยู่ที่เคลียร์นะครับผม โอ้ มันจะตกเด้อกองเอ้ย พอได้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับผมที่ทำคลิปนะครับผม ทำคลิปเพื่อมีตัวตนนะครับผม มีตัวตน ลูกค้าได้มั่นใจนะครับผม แต่ผึ้งบ้านผมเปิดหนาไม่ได้นะครับผม เปิดหนาโดนแน่นะครับผมผึ้งเขตบ้านผมเนี่ยรู้ที่สุดแล้วครับผม ผ่านคนไหนมาก็ บอกว่าดูอะไรครับผม ก็สั่งจองได้นะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ มีน้อยครับผม เดี๋ยวหลัง จะแบ่งไปตั้งนิดนึงครับผมเดี๋ยวจะเป็นน้ำหวานนะครับผม ปิดกบแป๊บนึงครับ ใบไม้นะครับผม เบิ่งดับเบิ่งนะครับใบไม้ โอเคครับตัดเลยครับ โอ้โห นี่นะแป๊บนึงครับผม กรรไกร ลวดแทงมือ ไม่ได้ มันไม่ได้ครับอย่างนี้ โอ้ยผมว่าจะสวยนะครับภาพ เดี๋ยวดูเกสรนะครับมีหรือเปล่า เกสรไม่มีครับผม แห้งเลย นี่เดี๋ยวจะปาดอย่างนี้เลยครับ เกลือใหม่เขาขาดนะครับผม เอากินนะครับผม กลับไปสักนิดเดียวนะครับ มันจะเอาเต็มน้ำหวานไป น้ำหวานเริ่มมี เริ่มเต็มหลอด อากาศหนาวไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม อากาศมาเปลี่ยนหนาวเฉยเลย ไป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  โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้อุ้มนะครับผม ต้องรอไปปลาย เดือน 4ถึงจะอุ้มนะครับ <laughs> นี่ปากกาครับผม น้ำเหนียวนืดเลย รู้ว่าน้ำเต็มหลอดอยู่เด้ โอเคครับผมน้ำแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวมาเอารอบสองน่าจะโอเคนะครับ3 โลครับผม เต็มหลอดนะครับแต่ยังไม่พิตาครับผม สวยๆเลยครับผม น้ำ ดอกประดูนะครับผมประดูออกเพียบเลยครับตรงนี้ ออกเหลือง เหลือเลย ขอชายล้างสักนิดนะครับผม ถ่ายถึงหรือเปล่านะครับ เก็ นิดเดียวครับผม ก้มปาดถึงไหมแค่นั้นเองนะครับ โอ้ถึงอยู่ เอาสักขนาดไหนดี ขนาดนี้เลย กินนึงนะครับผม โอเคครับอันนั้นปล่อยไว้ครับผม ยังไงก็อยู่ครับช่วงนี้ โอ้ ตะคริวกินหน้าท้องผมครับผม เคยเป็นหรือเปล่าครับตะคริวกินลิ้นปี่ ใส่กันครับผม ไม่รู้ว่าจะหย่อนไปทางไหน นี่ก็ยังโลนึงครับ นี่ครับ ตอนลงลำบากแน่ ลำบากแน่ๆ โอเคครับผมไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามพรานชัย เสาร์ห้า และชันชัยทองสวัสดิ์ด้วยนะครับผม ทาง YouTube พรานชัยนะครับผม ก็วันนี้น่าจะลงคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ